สวัสดีเพื่อนๆเป้งบอลเต็งกันทุกคนเลยครับกลับมาเจอกับพี่เป้งบอลเต็งกันอีกแล้วนะครับวันนี้พี่เป้งจะมาพูดถึงทีมที่พี่เป้งเชียร์นะครับแล้วก็มองว่าพวกเขาสามารถเป็นแชมป์ในศึกยูโร 2024 ได้ครับนั่นก็คือทีมชาติเยอรมนีนั่นเองนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทีมชาติเยอรมนีเนี่ยเข้ารอบ 24 ทีมสุดท้ายในศึกยูโร 2024 มาได้ยังไงนะครับบอกเลยนะครับว่าพวกเขาเป็นเจ้าภาพในศึกยูโร 2024 นะครับนั่นทำให้พวกเขานะครับสามารถเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายในศึกยูโร 2024 แบบอัตโนมัติเลยครับทีมชาติเยอรมนีครับโดยกุนซือยูเลียน เนเกมันก็ประกาศรายชื่อนะครับ 27 นักเตะเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าประสบการณ์ของนักเตะทีมชาติเยอรมนีค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นมานูเอล นอยเออร์ โทมัส มุลเลอร์จากบาเยิร์นมิวนิกนะครับรวมไปถึงอิลคาย กุนโดกันจากบาซ่านะครับแล้วก็กองกลางจากเรอัลมาดริดนั่นก็คือโทนี่ โครสนั่นเองครับส่วนกองหน้าก็จะเป็นนิคลาส ฟลุคลุกจากดอร์ทมุนด์และไคฮาเวตส์จากอาร์เซนอลนะครับก็ติดธงครั้งนี้เช่นกันครับถ้าถามว่าทำไมต้องเชียร์ทีมชาติเยอรมนีในศึกยูโร 2024 ครั้งนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่าทีมชาติเยอรมนีเนี่ยมีเกมรุกที่หลากหลายนะครับดูแล้วไม่น่าเบื่อครับรวมไปถึงนักเตะของทีมชาติเยอรมนีก็ต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับหลายคนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกของตัวเองครับหนึ่งในนั้นต้องยกให้ไคฮาเวตส์จากอาร์เซนอลนะครับตอนนี้เป็นดาวซัลโวในศึกยูโร 2024 ยิงไปได้ 3 ประตูเท่ากับจอร์เจส มิคาตาเซ่จากทีมชาติจอร์เจียและอีวานชรานจากทีมชาติสโลวาเกียนะครับถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองเลยทีเดียวครับโชว์ผลงานกับต้นสังกัดก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับกับอาร์เซนอลครับมาดูเส้นทางของทีมชาติเยอรมนีกันบ้างนะครับในศึกยูโร 2024 ครับทีมชาติเยอรมนีครับอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับทีมชาติสกอตแลนด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์และทีมชาติฮังการีครับผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติเยอรมนีถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในกลุ่ม A ครับบอกเลยว่าพวกเขายังไม่แพ้ใครครับชนะไป 2 นัดเสมอ 1 นัดครับนัดแรกทีมชาติเยอรมนีชนะทีมชาติสกอตแลนด์มา 5-1 ครับนัดถัดมาทีมชาติเยอรมนีชนะทีมชาติฮังการีมา 2-0 ส่วนนัดสุดท้ายนะครับทีมชาติเยอรมนีครับเสมอกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ 1-1 นะครับนั่นทำให้พวกเขานะครับเป็นจ่าฝูงของกรุ๊ป A ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูโร 2024 ไปได้สำเร็จครับนัดล่าสุดในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับทีมชาติเยอรมนีพบกับรองจ่าฝูงกรุ๊ป C อย่างทีมชาติเดนมาร์กนะครับซึ่งพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 2-0 นะครับจากไคฮาเวตส์ที่ได้จุดโทษนาทีที่ 53 และยามาลมูเซล่านาทีที่ 68 ครับตอนนี้ในศึกยูโร 2024 นะครับเดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนัดต่อไปทีมที่พี่เป้งมองว่าจะได้แชมป์ยูโร 2024 อย่างทีมชาติเยอรมนี จะพบกับทีมชาติสเปนในวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมตอน 5 ทุ่มครับ บอกเลยว่าคู่นี้สนุกจัดๆแน่นอนครับ เพราะว่าสเปนก็ถือว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับ แต่นักเตะของทีมชาติสเปนเนี่ยเมื่อเทียบกับทีมชาติเยอรมนีแล้ว ถือว่าด้อยประสบการณ์ไปสักหน่อยหนึ่งครับ โดยในวันนั้นครับพี่เป้งมองว่าทีมชาติเยอรมนีน่าจะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดตามระบบ 4-2-3-1 นะครับ โดยหัวหอกตัวเป้าน่าจะวางนิคลาสฟุคลุกลอล่าสกอร์ต่อไปครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เชียร์ทีมชาติเยอรมนีแบบพี่เป้งนะครับก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนใครอยากรับทรรศนะเพิ่มเติมแล้วก็ทีเด็ดแบบ VIP นะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ไลน์ @9เป้งครับพิมพ์สัญลักษณ์ @ sign ตามด้วยหมายเลข9แล้วก็เป้งภาษาอังกฤษนะครับในกลุ่มไลน์ของพวกเราครับมีทีเด็ดแจกฟรีให้เพื่อนๆเอาไว้ใช้เป็นแนวทางทุกๆวันเลยครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับนั่นก็คือทีมชาติสเปนนั่นเองครับโดยกุนซือหลุยส์ โดลาฟูเอนเต้นะครับก็ประกาศรายชื่อนักเตะเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาครับโดยมีการตัดชื่อนักเตะออกไป 3 คนนะครับได้แก่เปากูบาซี่กองหลังจากบาร์เซโลนาครับอเล็กซ์กาเซียจากคิโรนาและมาโกสโจเรนเต้นะครับมิดฟิลด์จากแอตเลติโกมาดริดครับส่วนนอกนั้นก็จะเป็นผู้เล่นตัวหลักนะครับไล่เป็นตั้งแต่ผู้รักษาประตูจากสโมสรอาร์เซนอลนั่นก็คือดาบิด บรายาและอเล็กซ์เลมิโรจากเรอัลโซซิดัดก็ติดทีมชาติครั้งนี้ด้วยครับส่วนกองหลังนะครับก็จะเป็นเคซุสนาบาสจากเซบียานะครับดานี่กาบาฮาวจากเรอัลมาดริดแล้วก็บอกเลยนะครับว่ากาบาฮาวเนี่ยมีที่เด็ดอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับการเติมเกมรุกของเขาเนี่ยถือว่าเฉียบคมอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับมาดูกองกลางกันบ้างครับกองกลางก็จะเป็นโบรดี้จากแมนซิตี้มิเกลโมเรโนจากเรอัลโซซิดัดครับทีเด็ดก็จะเป็นเปรดี้จากบาร์เซโลนาและฟาเบียนบรุยนะครับก็ติดทีมชาติครั้งนี้เช่นกันครับมาดูที่กองหน้ากันบ้างนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับสองหัวหอกจากบาร์ซ่านะครับไม่ว่าจะเป็นลามินยาเมากับเฟอร์รานตอเรสก็ติดธงครั้งนี้ด้วยครับบอกเลยว่า2ตัวนี้จี๊ดจ๊าดมากๆเลยนะครับจากเกมที่ผ่านมาครับมาดูการเดินทางของทีมชาติสเปนกันบ้างนะครับผมในศึกยูโร 2024 ครับทีมชาติสเปนอยู่กรุ๊ป B ร่วมกับทีมชาติโครเอเชียทีมชาติอิตาลีและทีมชาติแอลเบเนียนะครับโดยผลงานของทีมชาติสเปนในกรุ๊ป B นะครับบอกเลยว่าโหดสัสๆยังไม่แพ้ใครชนะรวดทั้งหมดเลย3นัดนะครับนัดแรกชนะทีมชาติโครเอเชียมาแบบขาดลอย3-0ครับนัดที่2ครับทีมชาติสเปนชนะแชมป์เก่าอย่างทีมชาติอิตาลีมา1-0และนัดสุดท้ายครับทีมชาติสเปนชนะทีมชาติแอลเบเนียมา1-0ครับทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายมาได้สำเร็จครับส่วนรอบตัดเชือกนะครับทีมชาติสเปนพบกับทีมชาติจอร์เจียครับบอกเลยว่าช่วงแรกเนี่ยทำเอาใจเสียอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าจอร์เจียได้ประตูขึ้นนำก่อนนาทีที่18นะครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของโรบินเลอโนมานนะครับจากนั้นไม่นานนะครับสเปนก็ตามตีเสมอเป็น 1-1 ในนาทีที่ 39 นะครับโดยประตูของโรดี้ ยิงบอลนะครับพุ่งเบียดเสาเข้าประตูไปก่อนจบครึ่งแรกครับครึ่งที่ 2 เริ่มมานาทีที่ 51 นะครับสเปนแซงนำ 2-1 โดยประตูของฟาเบียน รุยส์นะครับบ่งเข้าประตูไปครับจากนั้นนาทีที่ 75 นะครับสเปนก็นำห่าง 3-1 โดยนิโก้วิลเลียมส์ครับเท่านั้นยังไม่พอนาทีที่ 83 สเปนหนีไปไกลเป็น 4-1 ครับจากการยิงของดานี่โอโมนั่นเองครับจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับหมดเวลาทีมชาติสเปนชนะทีมชาติจอร์เจีย 4-1 เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเจอกับทีมชาติเยอรมนีในวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ตอน 5 ทุ่มครับบอกเลยนะครับว่างานนี้ไม่ใช่งานง่ายของทีมชาติสเปนอย่างแน่นอนครับถึงแม้ว่าฟอร์มของทีมชาติสเปนจะดูดีก็ตามนะครับแต่ประสบการณ์นักเตะของทีมชาติสเปนเนี่ยค่อนข้างด้อยกว่าทีมชาติเยอรมนีครับส่วนในเกมวันนั้นนะครับพี่เป้งคิดว่าทีมชาติสเปนน่าจะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับโดยกองหลังก็จะวางลาปอสนะครับคอยตัดจังหวะคู่แข่งเหมือนเดิมนะครับส่วนแดนกลางก็จะวางโรดี้นะครับคุมจังหวะในแดนกลางครับขณะที่ลามินยาเมา อัลวาโรโมราตาและนิโกวิลเลียมส์จะได้ประสานงานกันล่าสกอร์กันเหมือนเดิมครับบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากพอสมควรสำหรับทีมชาติสเปนนะครับพี่เป้งมองว่าทีมชาติเยอรมนีเนี่ยค่อนข้างมีประสบการณ์มากกว่าทางด้านทีมชาติสเปนนะครับแถมเกมรุกก็ดูหลากหลายกว่านะครับเกมกลางอากาศเนี่ยบอกเลยว่าทีมชาติเยอรมนีได้เปรียบอย่างแน่นอนนะครับถ้าทีมชาติสเปนนะครับเพลียงพล้ำอาจจะทำให้โดนลูกเซตพีซก็เป็นได้